สวัสดีครับ ผมนาย Prakit Amorntham ครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการประเมินผู้ป่วยนะครับ ในรูปแบบ ABCDE approach นะครับ ก็วันนี้จะเป็นการประเมินผู้ป่วยนะครับ ตามหลักการ ABC approach นะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็จะมาดูว่า ในสถานที่เกิดเหตุเนี่ยมีอาการผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บเนี่ยมีอาการเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะประเมินเกี่ยวกับความรู้สึกตัวนะครับ นะครับวันนี้จะเป็นผู้ป่วยเด็กนะครับ เราก็ต้องลงไปสำรวจนะครับ คนไข้ครับรู้สึกตัวไหมครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินนะครับน้องชายคนนี้ครับยังได้ยินอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอจะใช้หลักการตาดูหูฟังสัมผัสนะครับเราก็จะดูว่ามีการหายใจดีไหมครับ โอ้โห เหมือนเด็กน้องคนนี้นะครับ ก็จะหายใจเร็วและก็ตื้นนะครับ ก็น่าจะเป็นลักษณะของการเป็นลมแดดนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยครับว่าสีผิวเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับ ก็จะดูว่ามีการไหลเวียนเลือดนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะดูว่าการไหลเวียนเลือดเนี่ย เราก็จะมาดูการจับชีพจรนะครับ ก็จะเป็น radial artery กับ carotid นะครับ artery นะครับ ก็จะมีส่วนใหญ่ๆครับ ก็จะเป็นที่คอนะครับ เราก็จะจับที่คอดูนะครับ มีการไหลเวียนเลือดเร็วหรือช้ากว่าปกตินะครับตอนนี้ครับคนไข้นะครับเดี๋ยวเราจะเช็คชีพจรดูนะครับ คนไข้การไหลเลือดเนี่ยก็จะมีการเร็วกว่าปกตินะครับ ก็จะทำนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของลมแดดนะครับ ก็จะชีพจรเนี่ยโอเค ตอนนี้เราก็จะเช็คดูครับ ว่าคนไข้มีบาดเจ็บหรือบาดแผลในร่มผ้าไหมครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเช็คนะครับอาจจะมีนะครับ เราก็ต้องคอยดูนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็ต้องเรียกให้ผู้หญิงที่ช่วยเหลือได้เนี่ยก็เข้ามาดูนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นผู้ชายดูเนี่ยก็อาจจะมีลักษณะที่ไม่ดีครับ หรือว่าเหตุจำเป็นเนี่ยผู้ชายก็ต้องดูได้เหมือนกันครับ ในส่วนนะครับล้ม เขาน่าจะเป็นลมแดดแล้วก็ล้มลงไปนะครับ ก็จะมีบาดแผลตามตัวเล็กน้อยครับ น่าจะ บริเวณที่ล้มเนี่ยก็จะเป็นปูนนะครับ หรือเป็น หินนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแผลนะครับ ก็ในเบื้องต้นเนี่ย จะเป็น ลมแดดนะครับ แล้วก็มีการหายใจเร็วตื้นนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมา เดี๋ยวเรา ต้องรีบไปเอาโทรศัพท์นะครับ จะได้โทรศัพท์แล้วนะครับ โอเค ก็สมมุติว่าถ้าคนไข้เนี่ยไม่ ผู้ป่วยเนี่ยไม่รู้สึกตัวนะครับ เราก็ต้อง อาจจะมีอะไรอุดกั้นทางเดินหายใจนะครับ เราก็ต้องรีบจัด ตรงบริเวณศีรษะนะครับ ให้ ยึดตรงนะครับ เราก็จะจัดอย่างนี้ครับ นะครับ หรือว่าถ้า ที่จะทำให้ทางเดินหายใจสะดวกเนี่ย เราก็ต้องมีการ ดันหน้าผากนะครับ ไปข้างหลังนะครับ เพื่อที่เราจะเปิดทางเดินหายใจนะครับ ให้กับ ผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บนะครับ เราจะแงนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เชยปลายคางนะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้คนไข้หายใจได้สะดวกนะครับ ครับ นี่ครับ หรือว่าท่าทางในการนอนเนี่ย อาจจะทำให้การไหลเวียนเลือดเนี่ยได้สะดวกเนี่ย เราก็ต้องหา พื้นที่นะครับ ให้เลือดไหลเวียนได้เร็วนะครับ ก็จะเป็นการ หา เราจะ ยกในส่วนของ ด้านล่างนะครับขึ้นนะครับ เพื่อให้เลือดไปเลี้ยงที่สมอง และการไหลเวียนของโลหิตเนี่ยได้ ทำให้ช่วยในการหายใจได้มีความสะดวกมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะไม่ อาจจะเป็นฮีทสโตรกนะครับ ก็ต้องทำให้การไหลเวียนเลือด เราก็จะช่วยนะครับ เราอาจจะ ใช้โต๊ะนะครับ อาจจะสูงหน่อยนะครับ เราก็จะเอา ในส่วนของด้านล่างเนี่ยขึ้นบนนะครับ นี่ครับ วางตรงนี้วางตรงนี้ครับ โอเคครับ เจ็บนิดนึงนะครับ โอเคครับ เราก็จะ ในขณะที่ ปฐมพยาบาลหรือประเมินเบื้องต้นเนี่ย ก็ต้องให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยถอยห่างออกไปนะครับ เพื่อที่จะให้ ผู้ป่วยเนี่ยได้มีอากาศถ่ายเทหรือ หายใจได้สะดวกนะครับ อย่างเช่นวิธีนี้ครับ ก็จะเป็นการ ทำให้ เลือด การไหลเวียนโลหิตต่างๆเนี่ยไหลเลี้ยงเข้ามาทางที่สมองนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ และในส่วนของการติดต่อฉุกเฉินนะครับ 1669 นั่นเองครับ หรือโทรเรียกรถพยาบาลหรือหน่วยที่เกี่ยวข้องครับ เราก็จะโทรไปนะครับ 1669 นะครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้มีผู้ป่วยนะครับ เป็นลักษณะเป็นลมนะครับ ก็จะเป็นลมแดดนะครับ น่าจะเป็นได้เมื่อสักประมาณ 5 นาทีแล้วครับ พอดีผมมาเห็นนะครับ สถานที่นะครับ ก็จะเป็นที่บ้านครับ อยู่แถววัดบ้านใหม่ครับ ตำบลสาริกาครับ คนไข้มีอาการรู้สึกตัวดีครับ ได้ยินพูดได้นะครับ แต่ตัวออกแดงๆนะครับ แต่มีบาดแผลนิดหน่อยครับ ตามร่มผ้านะครับ เพราะว่าเขาน่าจะเป็นลมแล้วก็ล้มลงไปเลยครับ ใช่ครับ รบกวนขอเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะอาการหนักกว่าเดิม รีบมาหน่อยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ครับ นี่ก็จะเป็นการปฐมประเมินผู้ป่วยเบื้องต้นนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยช่วยเหลือหรือช่วยผู้คนต่างๆเนี่ยได้อย่างทันท่วงทีนะครับ อาจจะช่วยเหลือไม่ได้มาก แต่อาจจะเป็นการเป็นพื้นฐานในการใช้ชีวิตประจำวัน เผื่อเราเนี่ยจะเจอสถานการณ์ต่างๆ โดยไม่คาดคิดนะครับ เราก็จะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้นะครับ ในเหตุการณ์นี้ก็จะอาจจะไม่ได้ถูกต้องตามหลักนะครับ ก็จะนำไปปรับปรุงปรับใช้นะครับ ให้มีความถูกต้องมากขึ้นนะครับ ในส่วนของวันนี้ครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
แล้วเลือดขึ้นสมองเหรอ
อืม